ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่มีเงินคุณจะปิดการขายยังไงครับ คุณครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่มีเงินเนี่ยโดยส่วนใหญ่โกหกครับ ลูกค้ามีเผลอๆมีเยอะกว่าคุณอีก มีเยอะกว่าหลายๆคนด้วยครับ คนที่บอกไม่มีเงินเผลอๆมีเยอะกว่าคนที่ มีเงินซื้อของคุณไปแล้วครับ แต่การที่เขาบอกว่าไม่มีเงินมันก็ต้องพูดแบบนี้ครับ การที่เขาบอกว่าไม่มีเงินเนี่ยเป็นคำปฏิเสธชนิดหนึ่งครับ เป็นคำปฏิเสธที่อยากจะบอกคุณว่าฉันไม่มีเงินนะ แกอย่ามาเสียเวลาอะไรกับฉันเลย แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังคำปฏิเสธเนี่ยคือเขายังไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวสินค้าครับ พูดง่ายๆคือเขาไม่ได้อยากได้ของคุณ เมื่อเขาอยากได้ เดี๋ยวเขาจะหาทาง มาซื้อสินค้าคุณเองครับ คุณครับ คนเราผ่อนรถเนี่ย กี่ปีฮะห้าปีหกปี บางทีเจ็ดปีเลยนะครับทำไมล่ะฮะก็เขาอยากได้ครับ ต่อให้ราคามันเกินเงินเดือน ราคามันเกินเงินเก็บ ราคามันเกินเงินทั้งชีวิตที่เขามี เขาก็จะเขาก็อยากจะซื้ออะก็จะดิ้นรนหาซื้อจนได้ เขาจะไปวิ่ง สามสี่ ไฟแนนซ์ จนกระทั่งได้ซื้อรถตามที่เขาต้องการครับ ถ้าเขาอยากได้บ้านนะฮะ บ้านผ่อนเท่าไหร่ครับ สามสิบ ปีครับ เมื่อความอยากถูกบิ้วแล้ว เป็นหนี้ทั้งชีวิตก็ยอมครับ เขาจะไปวิ่งหาทุกธนาคารครับ บางคนนอกจากไปวิ่งหาธนาคารแล้วบนด้วยนะครับ ไปจุดธูปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะว่าขอให้ธนาคารปล่อยกู้ เพื่อเขาอยากจะได้บ้านหลังนี้ ขอให้ธนาคารเนี้ยกู้ผ่านครับ มันถึงขั้นนี้เลยนะครับ เมื่อเขาอยากได้ เขาจะทำทุกวิถีทางหาเงินมาครับ ดังนั้นปัญหาของนักขาย ปัญหาของนักธุรกิจที่ทำการขาย ไม่ใช่ลูกค้ามีเงินหรือไม่มีเงินฮะ คุณต้องพลิกวิธีคิดใหม่ วิธีคิดที่คุณจะควรจะคิดเลยคือ คุณทำให้ลูกค้าอยากได้มากเพียงพอหรือเปล่า งานของคุณคือทำให้ลูกค้าอยาก งานของลูกค้าคือหาเงินมาซื้อครับ อย่าทำงานกลับกัน อย่าไปโฟกัสที่ตัวเงินนะคุณต้องโฟกัสว่าคุณทำให้ลูกค้ามี want หรือมีความต้องการที่จะซื้อได้มากเพียงพอไหม แล้วปัญหาการหาเงินคือปัญหาเขา ถ้าเขาต้องการมากเพียงพอ เงินไม่ใช่ปัญหา เขาจะหาเงินมาได้เองครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะ คุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ผมทำคลิปสอนวิธีการขายวิธีการปิดการขายวิธีการตอบข้อปฏิเสธเป็นพันๆคลิปครับ อยู่ในเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ หรือดูได้ง่ายกว่านั้นเนี่ยคุณสามารถไปดูที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ได้ครับ มีเป็นพันๆคลิปคุณสามารถไปดูย้อนหลังได้ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถไปดูได้เลยครับ หรือคุณต้องการให้ผมเนี่ยส่งคลิปใหม่ๆ เพราะเรามีการอัปเดตบทเรียนใหม่ๆ วันละหนึ่งบทเรียนที่ Facebook รู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจครับ คุณสามารถไปดูได้หรือถ้าคุณไม่ต้องการพลาด คุณสามารถติดตามที่แหละแอสไซ แบงค์สุภกิจครับ เป็นเพื่อนกันไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเจ้าที่ของผมเนี่ยจะส่งไลน์ไปเตือนคุณ มีคลิปใหม่แล้วนะ มีบทเรียนใหม่แล้วนะ เข้ามาดูครับ เพื่อจะให้คุณไม่พลาดในบทเรียนใหม่ๆของทุกวันครับ